สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำการซื้อบัตร Steam Wallet แบบไม่เป็นสมาชิกของเว็บ GetSteamWallet.com นะครับผม ซึ่งขั้นแรกนะครับให้ท่านเข้าไปที่หน้าซื้อแบบไม่เป็นสมาชิกนะครับผมโดยกดที่ปุ่มสีเหลืองนะครับผมที่เขียนว่าซื้อแบบไม่เป็นสมาชิก นะครับ ระบบการขาย Steam Wallet แบบไม่เป็นสมาชิกนะครับผมหรือว่าแบบด่วนนะครับก็คือระบบที่จะส่งโค้ด Steam Wallet ให้กับท่านนะครับผมผ่านทางอีเมลทันทีหลังจากที่ท่านชำระเงินเสร็จนะครับผมโดยท่านจำเป็นต้องชำระเงินผ่านทางระบบของทางเพย์สบายเท่านั้นนะครับผมซึ่งจะรองรับการจ่ายเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสบัตรเครดิตแล้วก็บัญชีธนาคารนะครับซึ่งถือว่าครบถ้วนมากนะครับแล้วก็ หากว่าท่านไม่ได้รับอีเมลนะครับผมท่านสามารถมารับสินค้าได้เช่นกันหรือว่ารับโค้ด Steam Wallet นะครับผมทาง URL รับสินค้านะครับโดย URL นี้นะครับผมระบบจะสร้างให้ท่านนะครับในตอนที่ท่านทำรายการสั่งซื้อนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสั่ง Steam Wallet กันดูนะครับผม ก็วันนี้เราจะสั่งแบบเป็น10เหรียญนะครับผมก็กดซื้อผ่านเพย์สบายครับ เมื่อท่านกดซื้อผ่านเพย์สบายนะครับผมระบบจะแสดง หน้าสินค้าขึ้นมานะครับผม ว่าท่านได้ซื้อตัวไหนนะครับผมแล้วก็ให้ท่านกรอกอีเมลนะครับผมกรอกให้ถูกต้องนะครับอีเมลตรงนี้นะครับเป็นอีเมลที่ใช้ในการรับสินค้านะครับผมซึ่งจะส่งโค้ดไปให้ท่านที่อีเมลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตรวจสอบให้ดีนะครับผมว่าเป็นอีเมลที่ถูกต้องนะครับผมเรียบร้อยแล้วให้กดทำรายการครับ เมื่อท่านกดทำรายการนะครับระบบจะแสดงรายการสั่งซื้อนะครับผมซึ่งจะมีรายละเอียดของการสั่งซื้อที่ท่านได้สั่งซื้อเข้ามานะครับผมให้ท่านตรวจสอบให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในหน้าเดียวกันนี้เองครับระบบก็จะมี URL รับสินค้านะครับผมท่านสามารถกด จริงๆก็ให้เก็บเอาไว้นะครับผมสำหรับ URL รับสินค้าตัวนี้นะครับเพื่อว่าท่านอาจจะไม่ได้รับอีเมลแล้วก็มารับสินค้าที่ URL นี้ได้ครับ หากท่านกดไปที่ URL รับสินค้า URL นี้นะครับผมในตอนที่ท่านยังไม่ได้ชำระเงินนะครับระบบก็จะ แสดงสถานะนะครับผมแล้วก็เป็น ปุ่มให้ท่านสามารถที่จะสร้างใบชำระเงินได้ใหม่นะครับในกรณีที่ท่านอาจจะทำใบชำระเงินหายนะครับแต่ว่าเก็บ URL นี้เอาไว้นะครับผม เมื่อท่านตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็ให้กดดำเนินการครับ ระบบจะพาท่านมาที่เว็บ เพย์สบายนะครับผมเพื่อทำการสร้างใบชำระเงินนะครับผมในกรณีนี้เราจะชำระแบบเป็นเงินสดนะครับก็กด ที่เป็นเงินสดครับผมแล้วก็ ใส่ชื่อครับผมใส่อีเมลนะครับผมแล้วก็กดดำเนินการต่อครับระบบจะทำการสร้างใบชำระเงินให้กับท่านนะครับผมซึ่ง ใบนี้นะครับผมก็จะมีขึ้นในหน้าจอตอนนี้แล้วก็มีส่งไปให้อีเมลกับท่านด้วยนะครับผมซึ่งท่านอาจจะเอาที่มีในอีเมลเนี้ยไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าที่เทสโก้โลตัสหรือว่าที่เซเว่นอะไรพวกนี้ครับได้เหมือนกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาใบนี้นะครับที่เห็นตรงนี้นะครับไปปริ้นแล้วก็ไปแจ้งนะครับผมใช้ทางอีเมลได้เช่นกันนะครับผมสะดวกกว่านะครับ สมมุติว่าผมไปจ่ายเงินมาแล้วนะครับ สมมุติว่าผมสั่งเสร็จเรียบร้อย ผมไปจ่ายเงินมาแล้วนะครับ ท่านก็จะได้รับอีเมลประมาณนี้นะครับผมจะเป็นอีเมลจากเว็บ GetSteamWallet นะครับผมก็จะเป็น GetSteamWallet ท่านได้รับ Steam Wallet นะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดให้ท่านนะครับนี่ตรงนี้นะครับ รวมถึงมีลิงก์ให้ท่านไป redeem โค้ดได้นะครับผมท่านก็สามารถกดลิงก์นี้เพื่อที่ว่าไปหน้าที่ใช้ในการ redeem โค้ด Steam Wallet นะครับผมก็กรอก Steam Wallet ที่ท่านได้รับมาแล้วก็กด continue ก็จะเป็นการ redeem นะครับ ซึ่งยังไงก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับอีเมลนะครับผมท่านสามารถเข้าไปที่ URL ที่ท่านเก็บเอาไว้ได้นะครับผมระบบก็จะแสดงตัว URL จะแสดงข้อมูลนะครับผมว่าเป็นชำระเงินแล้ว แล้วก็มีโค้ด Steam Wallet ให้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถก๊อปโค้ดนี้ไปใช้ในการ เติมเงินเข้า Steam Wallet ได้ทันทีนะครับผม ก็สำหรับวิธีการซื้อบัตร Steam Wallet แบบไม่เป็นสมาชิกของเว็บ getsteamwallet.com นะครับผมก็สั้นๆง่ายๆแบบนี้แหละครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมหาก ท่านมี ID Steam นะครับซึ่งจริงๆก็คงจะมีทุกคนอยู่แล้วนะครับผมท่านก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ทันทีนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาสมัครสมาชิกนะครับผมโดยการเข้าสู่ระบบเนี่ยจะทำให้ท่านสามารถที่จะเก็บประวัติการเติมเงินเก็บประวัติการซื้อ Steam Wallet แล้วก็หากท่านเติมเกินหรือว่าเติมขาดนะครับผมก็จะมี ระบบก็จะเก็บเงินเอาไว้ให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ